ประกาศอย่างเป็นทางการเกมสเปอร์กับเลสเตอร์ที่ราชมังยกเลิกแล้วครับเรียกได้ว่าเป็นอันน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับกับการยกเลิกในครั้งนี้แต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะครับ ทีมของฝั่งของสเปอร์แล้วก็เลสเตอร์เองสตาฟต่างๆเขาก็ต้อง save สภาพร่างกายของนักเตะนะครับสุดท้ายก็มีการเดินออกมานะครับจากทางด้านล่างนะครับแฮร์รี่เคนเดินนำขึ้นมานะครับเดินวนแล้วก็เป็นนักเตะของสเปอร์นะครับทุกคนแล้วก็ตบท้ายด้วยซอนฮึงมินและหลังจากนั้นก็เป็นนักเตะเลสเตอร์นะครับก็เดินวนรอบสนามนะครับก็ปรบมือนะครับแสดงความเสียใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มานะครับก็วนลงมานะครับแล้วก็เห็นนักเตะทั้งสองทีมทุกคนนะครับสุดท้ายก็เดินวนแล้วก็กลับลงไปนะครับในห้องแต่งตัวนะครับเพราะว่าก็เดี๋ยวจะมีการเดินทางไปต่อเนาะที่สิงคโปร์นะครับสำหรับทั้งสองทีมเป็นการ pre-season ต่อไปนะครับก็สุดท้ายก็มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับเพราะนั้น เราก็เข้าใจนะครับแต่ถามว่าเสียดายมันก็คงเสียดายนะครับนักเตะระดับโลกแบบนี้ก็คงไม่ได้เดินทางมากันบ่อยๆนะครับแต่สุดท้ายก็ทุกคนเข้าใจนะครับแล้วก็มีการประกาศขอโทษอย่างสุดซึ้งนะครับจากทางสนามเองนะครับแล้วก็ <clears throat> เป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้นะครับสุดท้ายก็ถูกยกเลิกประกาศอย่างเป็นทางการนะครับที่ราชมังวันนี้ไม่มีเกมนะครับ